การที่เราเตรียมตั้งครรภ์นะคะ ให้เน้นการทานอาหาร 70% และวิตามินอีก 30% วิตามินที่สำคัญนะคะ มีโฟลิกโคเอนไซม์ Q10 มี fish oil วิตามินที่แร่ธาตุที่สำคัญธาตุเหล็กแคลเซียม พวกนี้นะคะ แม่ทานได้เลย หรือมีอีกงานวิจัยหนึ่งนะคะ วิตามิน D วิตามิน D3 เนี่ยนะคะก็มีความสำคัญต่อผู้หญิงเตรียมตั้งครรภ์เหมือนกัน เพราะว่าวิตามิน D3 เนี่ยมันมีโครงสร้างคล้ายฮอร์โมนเพศนะคะ ช่วยเสริมสร้างการสร้างกระดูกได้ด้วยนะคะลดความเสี่ยงภาวะ PCOS นะคะ มีงานวิจัยที่ศึกษาพบว่าผู้หญิงที่ขาดวิตามิน D3 เนี่ยจะมีอัตราในการฝังตัวของตัวอ่อนต่ำกว่าผู้หญิงที่ได้รับวิตามิน D3 ที่เพียงพอ ดังนั้นเนี่ยเราก็สรุปได้ว่าแม่ที่เตรียมตั้งครรภ์เนี่ยเน้นโภชนาการเป็นหลัก และควรทานวิตามินเสริมด้วยนะคะในช่วงที่เราเตรียมตัวเตรียมตั้งครรภ์หลังจากแม่ตั้งครรภ์แล้วนะคะโฟลิกยังสำคัญอย่างอื่นแม่ก็ทานตามที่วิตามินที่หมอสั่ง แต่ช่วงที่เราเตรียมตั้งครรภ์เราต้องบำรุงร่างกายให้ดี ช่วงที่เราตั้งครรภ์แล้วทานวิตามินตามหมอสั่งไม่ต้องไปโดบอะไรมากมายเดี๋ยวลูกจะแพ้ให้โดบใช้คำว่าโดบคือบำรุงอะนะช่วงที่เราเตรียม เพราะว่านี่แหละมันกำลังสร้างเซลล์ไข่ที่สมบูรณ์สร้างเซลล์สเปิร์มที่สมบูรณ์อันนี้พูดถึงเนี่ยไม่ใช่แค่ผู้หญิงนะผู้ชายเช่นเดียวกันผู้หญิงไปบำรุงไข่สิ่งที่เรากินเข้าไปก็ไปบำรุงสเปิร์มผู้ชายก็มีงานวิจัยชัดเจนในเรื่องของ zinc นะคะช่วยบำรุงสเปิร์มเพิ่มอัตราการวิ่งว่ายเพราะว่าฝ่ายชายเนี่ยแม่ปัญหาที่มีบุตรยากคือสเปิร์มเนี่ยมันออกมาแล้วเนี่ยมันไม่ว่ายหรือมันว่ายวนหรือมันตายเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ทานพวก zinc พวกไลโคปีนจากมะเขือเทศ zinc จากหอยนางรมนะคะหรือว่าวิตามินสารสกัดอาหารเสริม zinc หรือพวกวิตามินซีวิตามิน E พวกนี้มันก็มีงานวิจัยรองรับมากมายที่มันช่วยนะคะในการเพิ่มหรือปรับปรุงคุณภาพของสเปิร์มได้มันเตรียมตั้งครรภ์ต้องช่วยกันกินดีแบบนี้แหละตามหลักโภชนาการ5ข้อที่ครูเกตบอกและก็ต้องเสริมวิตามินบำรุงด้วยนะคะ